สวัสดีครับพี่น้อง มากับช่องบ่าวยุทธ JO ทู Official คือเก่าครับผม เมื่อนี้พาพี่น้องมา ดูน้องๆว่ายน้ำคือเก่าครับ การพัฒนาการของน้องๆไปฮอดไสแล้ว มาเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตอนนี้วอร์มก่อนนะครับวอร์ม วอร์มกำลังก่อน มื้อแรก มื้อแรกตีขาบ่ถึงห้าสิบยี่สิบห้าเมตรได้นี่ครับ มามื้อแรกอะ บ่ถึงยี่สิบห้าเมตรเลย นี่ครับประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ เริ่มว่ายท่าฟรีสไตล์ได้แล้ว ว่ายน้ำเพื่อสุขภาพครับ ออกกำลังกาย การออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ หาออกกำลังกาย เพื่อที่จะสร้างให้ร่างกายแข็งแรงครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เนาะครับเนาะมาออกกำลังกายทั้งน้ำกัน ปอดก็แข็งแรงครับพี่น้อง ถ้าให้ถึงเร็วขยับเร็วๆเท้าขยับเร็วๆขยับเท้าเร็วๆถึงเร็วเลย ขยับเท้าเร็วๆถึงเร็วเลย ไป ได้ทุกส่วนของร่างกายครับว่ายน้ำ ได้ทุกส่วนของร่างกาย ทั้งระบบหายใจก็ดี ร่างกายก็แข็งแรงครับ บ่เป็นโรคเป็นภัยง่าย นะครับถ้าร่างกายแข็งแรงก็ ถือว่าโอ้ ดีดีคักล่ะครับ ร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่ป่วยนี่ ถือว่าโชคดีแล้วครับ ไป นี่ครับ ร่างกายแข็งแรงขึ้นไปทีละนิดละนิดนะครับนี่ร่างกายแข็งแรงขึ้น สามารถตีขาวอร์มได้หลายรอบขึ้นนะครับ มือแรกเมื่อยแบบคักแล้วครับนี่เมื่อยทุกมื้อนี่ พอร่างกายเริ่มเริ่มแข็งแรงแล้วครับสามารถ ตีขาทั้งยาวได้แบบสบายๆเลยครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก็บ่ค่อยเมื่อยนะครับ เพราะว่าปอดเราแข็งแรงขึ้น หอบหืดครับหอบหืดนึงเนี่ยหายนะครับไผเป็นหอบหืดเนี่ย โรคหอบหืดนอนกรนนอนหยังนี่มาออกกำลังกายทางน้ำนี่สัก เดือนสองเดือนนี่หายเลยครับ เพราะปอดเราเริ่มแข็งแรงแล้วก็ระบบหายใจมันก็ดีขึ้น เนาะครับ นี่ครับ การเป่าฟองด้วยการเป่าน้ำเพื่อบริหารปอด บริหาร ระบบหายใจให้แข็งแรงขึ้นนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ